แล้วดูผู้จัดการใหม่ใช้ให้วิทน้ำออกจากเรือ
มันมันเหนื่อยอ่ะมันเหนื่อย
โอ้ หมดสภาพแล้วผม
เออมันเหนื่อยอ่ะ
โอ้
ปกติตอบโต้นะเสียงไมค์แค่นี้ไม่ได้ยินเขาหรอกเสียงเขาดังกว่า
ตายตาย เออไปให้อีนั่งคอสองมันก็อย่างนี้แหละ
เหนื่อยผู้จัดการเนี่ยเหนื่อย
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ ครับก็ต่อไปจะเป็นรอบที่สี่สิบครับรุ่นประชาชนหญิงตูนบกครับ
ครับ
ร่องน้ำที่สองครับเหล่าอ้อยหมู่สองครับร่องน้ำที่สามครับทีมหมู่สามหมู่สาม
อย่า
<laughs> ร่องน้ำสี่ครับ <laughs> วารีสำราญหมู่สิบเอ็ดครับเออ
โอ้มันไปเจอวาวารีตัวหน้ามันเลยไม่ตรงหมู่สามวารี
เออ
เออ
ใช่
เออ
อ่าคู่ที่สี่สิบครับหมู่สามวารีเทพ
พยายาม เออจะพยายามจะเปลี่ยนให้นะเนี่ยนี่
นะครับ
เออหมู่สามวารีเทพหมู่สาม
เออหมู่สามวารีเทพแล้วก็ไปเจอวารีสำราญอ่าอ่า
เออมันเลยมันเลยตะกุกตะกัก
สะดุด สะสะดุดนิดนึง
ครับ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วพี่น้องจ๋าดูสิว่าเที่ยวที่สี่สิบประชาชนหญิงบกร่องน้ำที่สองเราอ้อยหมู่สองร่องน้ำที่สามหมู่สามวารีเทพและร่องน้ำที่สี่วารีสำราญหมู่สิบเอ็ดตอนนี้วารีเทพเจอวารีสำราญตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างคนต่างคนต่างอัดมาเลยเว้ยดูสิว่าตอนนี้ขออนุญาตประกาศไปด้วยนะครับรอบแก้ตัวคู่ที่สี่สิบสามถึงสี่สิบแปดมารับสูจิบัตรด้วยดูสิว่าเที่ยวนี้ใครเป็นใคร
ว่าแล้วไขไปขายดูสิว่าพญามังกรพญามังกรนครลำปุงหรือว่าวาลีสำราญเรือบ้านโคกเรือบ้านโคกที่อยู่สูงที่สุดจากแม่น้ำจะทำได้ไม่ได้จะทำได้ไม่ได้ขอท้าสู้แล้วเว้ยขอท้าสู้ขอท้าประลองกลับบ้านหวากปีให้นามของทีมหมู่สามทีมหมู่สามดูสิว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้จะสลัดออกจะออกไม่ออกไม่รู้เลยว่าเราไอ้เราไอ้เริ่มจะพายเริ่มจะพายแม่ชะบอยขอยตาเริ่มตีขึ้นมาเริ่มตีขึ้นมาดูสิว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเปิดแบบนี้วารีสำราญได้ท้าได้ถีจะกอดขอได้หรือไม่ได้
เอาเราไว้ได้หรือไม่ได้ในน้ำในน้ำของวารีสำราญสำราญกับทีมสำราญนาวีวารีว่ายังไงในถึงลูกที่สองลูกที่สองเป็นหมู่ทีมหมู่สามวารีวารีเทพวารีเทพขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วจังหวะอย่างนี้ว่าแล้วใครจะอยู่ใครจะไป
เอาละเว้ยใครจะอยู่ใครจะไปดูสิว่าดูสิว่าทุนสุดท้ายดูสิว่าทุนสุดท้ายตอนนี้วารีเทพและวารีสำราญเริ่มไล่ขยี้ตีหนีกันมาแล้วเว้ย
เอาละไว้น้ำจะท่วมท่าตูมหรือไม่เพราะว่าโรงเรียนบ้านหมากปี้สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วเที่ยวนี้ก็ผายหนีลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาเข้า
ลอยตา ลอยตา
เส้นชัย
ใครกรี๊ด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 
เออ
มาครับแม่เหมือนปีใหม่เมื่อกี้เราสักครู่นะครับพายเข้าปุ๊บกรี๊ดกราดกันใหญ่เลย
อ่าเดี๋ยวรอผลสักครู่
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปถึง
ครับ
ผู้ที่สี่สิบสามครับรุ่นอาวุโสครับ ร่องน้ำที่สองครับเจ้าพ่อพวงมาลัยสองหมู่สิบสามครับร่องน้ำสามครับเทพบัลลังก์ทองห้าหมู่สิบครับร่องน้ำที่สี่ครับ หลวงตามหารไซหมู่ยี่สิบเอ็ดครับขอให้ท่านได้ไปรายงานตัวได้เลยนะครับ คู่ที่สี่สิบสี่ครับ ร่องน้ำสองครับอาวุโสปราสาททองครับร่องน้ำที่สามครับ
ครับครับขออนุญาตประกาศ
บัวตูมสองหมู่ยี่สิบสองครับ
ครับโอเคครับพี่บอยครับครับขออนุญาตประกาศครับคู่ที่สี่สิบเมื่อสักครู่ครับผลการแข่งขันครับ
ครับ
ลำดับที่หนึ่งครับทีมหมู่สามวาลีเทพนี่ หมู่สามวาลีเทพเข้าลำดับที่หนึ่ง ที่สองครับเราอ้อยหมู่สองและที่สามวารีสำราญหมู่สิบเจ็ดครับ ครับประชาสัมพันธ์ให้รอบแก้ตัวคู่ที่สี่สิบสามถึงสี่สิบแปดมารับศูนย์สิบบาทด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
มาแล้วครับพี่น้องทีมเรือที่ครบแล้วทุกท่านหันไปมองยังจะปล่อยโดสิว่ารอบแก้ตัวรอบแก้ตัวรอบนี้เอาอันดับหนึ่งกับอันดับสองส่วนสามสี่กลับบ้านดูสิว่าเที่ยวนี้สู้กันยิบตาสู้กันยิบตาหมายกันมาโดสิว่าลองน้ำลองน้ำที่เดินโดสิว่าเทพบัลลังก์ทองจากวัดโพสีบัลลังก์ว่ายังไงเที่ยวนี้จะทำได้จะทำได้ไม่ได้ในเมื่อนางพญากลางนางพญากลางดูสิว่ากลางปีถลาเริ่มสับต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 ีขึ้นมาตีขึ้นมาดูสิว่าธิดาต้นโพธิดาต้นโพดูสิว่าเที่ยวนี้จะสู้ได้จะสู้ได้ไม่ได้ในเมื่อธิดาอย่างน้อยดูสิว่าอย่างน้อยนายพระได้เถดูสิว่าเริ่มผายเริ่มผายแม่ชะบอยขอยตาดูสิว่าจะทำได้หรือไม่ได้
เอาละไว้ทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้ที่รู้รู้รู้จะว่าเที่ยวที่สี่เทพบาลาทองสามบูเตียนนางพญากลางเทพธิดาต้นโพและธิยายาน้อยตอนนี้ต่างคนต่างใส่เอาละไว้ดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ตอนนี้เริ่มจะ เหมือนจะจบ
อ่ะ เรือกู้ภัยครับดูนะครับ
เอาละเว้ยจังหวะอย่างนี้ต้องต่อมาเรื่อยๆครับจังหวะเรือยังมีการแข่งขันว่าแล้วว่าแล้วจังหวะนั้นจมหรือไม่จมไม่รู้แต่ตอนนี้เรือเรือกู้ภัย
จบจบ
นายท้าย
เรือกู้ภัยครับไปครับไปครับเอาเอาแล้วจังหวะนี้เจ้าพ่อเจ้าพ่อพวงมาลัยเทพบัลลังก์ทองหลวงตามหาราชัยหรือเปล่าคู่ไหนวะ
ไปแล้วไปแล้วโอเคโอเค
เทพ
ครับ
เอาละเว้ยเที่ยวที่สี่สิบเอ็ดครับเทพพลทองนางพญากาเทพธิดาต้นโพธิดายาน้อยตอนนี้ลำที่หนึ่งจบไปแล้วลำแรกจบไปแล้วมาดูที่ว่าสามลำสามลำสุดท้ายพี่เม้นสามลำสุดท้ายไล่ขยี้กันมาแล้วเว้ย
ว้าแล้วห้าสิบเมตรสุดท้ายดูซิว่าเสื้อดำเหมือนกันก็น่าจะเป็นเทพธิดาต้นโพได้ท่าได้ทีก็หิ้ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่ พี่
นางพญากาบอกว่ายังไงธิดาต้นโพจัดแสงไว้ต้นโพจัดแสง
พี่
เส้น
ต้นโพ
เส้น
ต้นโพ
เส้น
ต้นโพ
เส้นเข้าเส้นชัย
เส้นชัย
นี่
เออ
อ่า
อ่าแล้วเทพธิดา
แล้วธิดาอย่างน้อยเอายังไง
นายท้ายตก
โอ้ในในท้ายตกเรือ
นายท้ายตกเรือ
นายท้ายตกเรือครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่
อ๋อ
อ่า
เป็นไรโอเค
เป็นฝีพายที่พายแรงจนนายท้ายตกเป็นลำแรกของการแข่งขัน
ครับ
เออ
โอ้เทพธิดายางน้อยครับ โอ้ อ่าดีใจกับทีมที่เข้าเส้นชัยด้วย
ก็แนวถัดไปครับจะเป็น ผู้ที่ รอบที่สี่สิบสองครับประเภทประชาชนหญิงครับโซนน้ำครับ เทพบัลลังก์ทองหมู่สี่ครับร่องน้ำที่หนึ่งครับร่องน้ำที่สองครับเจ้าแม่สบายเงินหมู่ห้าครับร่องน้ำที่สามครับเทพธิดาพลายดีครับ หมู่สิบแปดครับร่องน้ำที่สี่ครับสาวแคดอนหมู่สิบห้า
ครับผมครับที่สองได้แก่เรือนางพญากลางหมู่หนึ่งที่สามได้แก่เทพพลังทองสามหมู่สิบและที่สี่ได้แก่ธิดายางน้อยหนึ่งหมู่สิบสามครับพี่น้องครับพลังทองสี่หมู่สิบร่องน้ำที่หนึ่ง
เออ เอ้ยอย่าเพิ่งรู้นะเสียน้อย
เจ้าแม่สบายเงินหมู่ห้าเทพธิดาภายดีหมู่สิบแปดและสาวแค่ดอนสิบห้าครับ
เมื่อ
ไปตารางมาใหม่ครับ
ใบตารางมาใหม่
อ่า อันนี้ยังอยู่คู่ที่สิบสองนะครับท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติ
ใช่
รุ่นประชาชนหญิงโซนน้ำ
ใช่
อ่าสี่ลำ
ร่องน้ำที่หนึ่งคือเทพพลังทองสี่
อ่า
อ่าหมู่สิบครับ
ครับครับ
เจ้าแม่
ว่า
อาจารย์ครับ
สบายเงิน
ว่า
อาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับเรียก ผู้อาวุโสห้าสิบห้าปีขึ้นไปครับของเจ้าพ่อพวงมาลัยครับเรือเจ้าพ่อตัวด่วนครับ
สองครับเข้าเทียบทุ่นแล้ว
ประชาชนหญิงน้ำ เทพพลทองสี่หมู่สิบล่องน้ำหนึ่ง เจ้าแม่ สบายเงินหมู่ห้า เทพที่ได้ภายดีหมู่สิบแปดสาวแก้ดอนหมู่สิบห้า และจากและจากคู่ไอ้คู่ที่สี่สิบสองเนี่ยนะครับจะเป็นรอบแก้ตัวคู่ที่สี่สิบสามถึงสี่สิบแปดท่านมารับสูจิบัตรหรือยัง นะครับคู่ที่สามจะเป็นอาวุโสห้าห้าขึ้นไป ร่องน้ำสองเจ้าพ่อพวงมาลัย ร่องน้ำสามเทพบัลลังก์ทอง ร่องน้ำสี่หลวงตามหาราไส คู่ที่สี่อาวุโสห้าห้า ร่องน้ำสองอาวุโสปราสาททองร่องน้ำสามบัวตูมสองหมู่ยี่สิบสอง คุณ
เรือทุกลำนิ่งแล้วครับพี่น้องครับจับตามองไปที่ต้นทุนครับพี่น้องครับ อีกสักครู่ ขอบคุณกรรมการจุดปล่อยครับขอบคุณกรรมการตรวจคุณสมบัติครับขอบคุณนายสุตพลท่าตูมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นกองการมาแล้
เอาละครับพี่น้องจ๋าดูสิว่านำสายตาทุกท่านมาดูสิว่าจับจ๋าจับตาจับตองจับตาจับจ้องดูสิว่าลงลงน้ำลงน้ำหนึ่งนะครับเทพประทองเสเบอร์เจ็บในเที่ยวที่สิบสองเจ้าแม่สบายเงินเทพที่ดาไปดีแล้วสาวแก้ดอนดูสิว่าตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันเสียงปีเสียงปีเสียงแตรดังสนั่นบอกว่าให้เธอไปหนาตอนนี้ทั้งสีลำใส่แม่ละเว้ยฟาดฟันกันและไม่เกรงสัตว์ไม่เกรงสีไม่เกรงดูครูบุญบารมีเพื่อศักดิ์ศรีต้องเป็นใหญ่ในตาลาทางในหัวก็จะมาสุดรายการส่วนในท้ายก็สุดปลายแรงหนาดูสิว่าใครจะยิ่งใหญ่ในศาลาเองก็เสือกล้าก็สิงดูสิว่าใครจะเป็นกระทิงไว้
ว เอาละไว้สี่สิบสองพี่น้องจับตามองที่ลูกที่หนึ่งครับลูกที่หนึ่งลองที่หนึ่งเทพบัลลังก์ทองเทพบัลลังก์ทองจะพบกับสบายเงินมาลูกน้ำที่สองเทพไพดีร่องน้ำสามส่วนร่องน้ำสี่สาวแค่ดอนจังหวะอย่างนี้ใครจะอยู่จะไปมันเป็นรอบแก้ตัวรอบอย่างนี้ใครก็อยากหวังหวังเป็นที่หนึ่งที่สองเพื่อจะเข้าในสู่ในรอบต่อไปว่าแล้วว่าแล้วบัลลังก์ทองบัลลังก์ทองในลูกหนึ่งบัลลังก์ทองในลูกหนึ่งแล้วก็เทพธิดาพลายดีในลูกสามจังหวะอย่างนี้ใครจะอยู่ใครจะไป
เอาละไว้ใครจะอยู่ใครจะไปดูสิว่าสี่ลำนี้ตอนนี้ตอนนี้มองไม่ออกมองไม่ถูกดูสิว่าใครจะนำหมู่ใครจะนำเหนือใครจะนำมาใครจะเป็นผู้ว่าหรือนายอำเภอตอนนี้ต่างคนต่างใส่สี่ลำมาแล้วเว้ยดูสิว่าเทพปลาโตสี่หกสี่จะเป็นยังไงทำไมมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมรู้สึกว่าเทพธิดาไปนี่เริ่มจะใส่นี่ใส่บี้ใส่บี้แล้วเว้ย
เอาละไว้บีไม่บีพายดีไม่สนละที่ดาพายดีบอกบัลลังก์บัลลังก์จะแซงบัลลังก์บัลลังก์บัลลังก์
จะเซ่ จะเซ่
บัลลังก์บัลลังก์บัลลังก์
จะเซ่ จะเซ่บาลเซ่เข้า
เส้นชัย
ใช่โว้ย
โอ้
โอ้มาตบท้ายครับโอ้ล่องน้ำหนึ่ง
เออ
เออเทพบัลลังก์ทอง
สู้สู้แบบขาดใจ
ขาดใจตามมาเรื่อยๆนะค่อยๆแซงค่อยๆแซง
ค่อยๆแซง
อ้าว
มาห้าเมตรสุดท้าย
เหมือนเหมือนบท
ได้ลุ้น
อาจารย์อธิบกฮะ
ครับ
ทำไมเรือบัลลังก์เหลือสี่คนฮะ
อ่าบัลลังก์สี่คนแล้วคนหนึ่งหายไปไหนครับอย่าเล่นนะครับ
เออทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ลุกลุกขึ้นมาครับอย่าเล่นครับ
อย่าเล่นอย่าเล่น
เออ
โอ้ยตกใจหมด
เออทำไมเหลืออยู่สี่โอ้
อ๋อนอนอยู่
โอ
เหนื่อยเหนื่อย้ถ้าเหนื่อยก็แวะเข้าท่าได้เลยครับเดี๋ยวมีรถ ambulance รออยู่ครับ
อะไรจะคล่องขนาดนั้นเบาะยังไงเบาะลังสลัดหน่อยหน่อย
ครับบอสสังเกตยังไงนะเมื่อกี้
เออ เออ
จากจากกลางสนามใช่ไหม
จากกลางสนาม
ใช่
แล้วเป็นยังไง
เอาจนหมด
เอาจนหมดอ่ะไล่มาเรื่อยๆค่อยๆแซงขึ้นขยับขึ้นมาจากที่สามมาที่สองแล้วมาห้าเมตรสุดท้าย
เออ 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 มาฟังผลดีกว่า
ฟังผลกันดีกว่า
อ้าว ผล
ผลจากศาลไปปงเป่าวุ้นจิ้นหวังเถามาหันและแม่นางชีเฉียวหัว
ไม่ไปศาลอื่นเลยเว้ย
บอกว่าเดี๋ยวจะไปศาลพระภูมิใกล้ๆนี่แหละ
เออโอเคโอเคโอเค
ครับ
อ่า
ลำดับที่หนึ่งได้
ได้แก่
เทพ
เรือ
ธิดาพลายดี
เออ
ลำดับที่สองได้แก่เทพบาลาทอง
โอ
ไอ้ที่
ลำดับที่สามเจ้าแม่สบายเงิน
้
ไอ้ที่ชะลอชะลอนี่จะรอฟังผลก่อนนะ
และลำดับที่สี่สาวแค่ดอน
ก็ขอแสดงความยินดี
เออ
ที่
กับ
ที่เขาน้องบอส
ครับ
ที่สีน้ำเงินเขาพายชะลอชะลอ
อ๋อเราฟังเสียง
รอฟังเสียงว่าเมื่อไรประกาศทีมกูวะ
เออ
เออโอเคครับ
เออนั่นแหละเสื้อหมายเลขสิบแปดครับหมู่สิบแปดบ้านทางบ้านหนองปล้อง
ก็ ก็ อ่า
เออขอบคุณด้วยขอบคุณด้วย
ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองทีมครับที่ผ่านเข้ารอบไปในรอบถัดไปครับเทพธิดาพรายดีและก็เทพบัลลังก์ทอง